กับอัปเดตรถเข้าใหม่ที่พี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ คันนี้คุณพี่ได้เป็นตัว Minor Change รุ่น สองจุดห้า Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้ว มากันกับสีขาวมุกค่ะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลย ออกได้ทุกอาชีพมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ รถรับประกันโครงสร้าง มิกกี้กล้าโชว์ให้นะคะ ตั้งแต่ตอนรถเข้าใหม่แบบดิบๆเรียวๆเลยคุณพี่ มาดูสภาพเข้าใหม่แบบยังไม่ได้ล้างไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคุณพี่สำหรับใครที่รอคอย Camry สองจุดห้า Sport Minor Change ตัวเข้าใหม่นะคะ วันนี้มีเติมสต็อกให้กันแล้วนะคะ คุณพี่จ๋ามากันในสีขาวมุกรุ่นยอดฮิต รุ่นขายดีและยอดนิยมมากๆเลยในเมืองไทยเนาะตัวนี้นะคะคุณพี่คะเรามาอยู่กันกับตัว Camry สองจุดห้า Sport Minor Change เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ตัวครบรอบ หกสิบ ปีเลยคุณพี่ เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ สภาพรถกริบๆรถหน่วยงานค่ะจากบริษัทญี่ปุ่น ดูแลดี maintenance ถึงเช็คระยะตรงทุกรอบการใช้งาน มาดูสภาพรถแบบยังไม่ได้ล้าง เข้าใหม่สดๆร้อนๆกันของจริงเลยนะคะคันนี้หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตรถเข้าใหม่กันมานานเนาะมาดูรอบคันสำรวจรถนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย ใครที่ชอบรถแบบจริงใจเนี่ยคุณพี่ดู detail ดิบๆแบบนี้นะคะ พบกับมิกกี้ได้เลยคุณพี่คะดูกันที่กันชนด้านหน้านะคุณพี่สภาพกันชนไม่มีร่องรอยไปชนหรือว่ากันชนสภาพเสียหายแตกร้าวนะคะ ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยเขาได้ไฟคู่เดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนมาใหม่มิกกี้เช็คโลโก้โลโก้ไทยโคยโตะไปละ ไฟเขาเนี่ยได้เป็น Full แอล อี ดี ตั้งแต่ตัว Minor Change นะคุณพี่คะทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ แล้วก็ได้ทั้งหน้าทั้งหลังด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Projector Lane Daylight นะคะ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ไฟสูง ไฟต่ำ ครบจบเลย คันนี้เนี่ยป้ายทะเบียนคุณพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกรอบป้ายเพชรยนต์เพราะว่าเพิ่งเอามาจอดไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะ สีผิวพรรณตัวรถคุณพี่ สีไม่ fade สีไม่ซีดนะคะ สภาพสีเดิมเนี่ยดีมากๆเลย จะเห็นได้ว่ามันมี glitter แบบนี้เป็นตัวขาวมุกเนาะป้ายแดงต้องเพิ่ม หมื่นห้าพัน สองหมื่น วันนี้พี่ๆไม่ต้องจ่ายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หรือบวกกับอีก สองหมื่น เอาไปเลยพิเศษค่ะพี่ๆค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่สนใจหารถราคาดีสภาพเนียบๆอยู่ คันนี้มิกกี้บอกเลยไม่ผิดหวัง กดโทรมาได้เบอร์นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคุณพี่ค่ะมิกกี้ขึ้นไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ กับมิกกี้เพชรยนต์ค่ะพี่ๆติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะโทรหรือ add ไลน์นะคะ ทักเข้ามาได้เลย ถ้าสนใจจองรถออกรถคันนี้หรือนัดดูรถตัวจริงนะคะ สภาพล้อแม็กคุณพี่ เดี๋ยวมิกกี้จะพาชมให้ครบทุกล้อเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาท หรือไม่มีรอยแม็กดุ้งแม็กแตกเลยนะ เป็นล้ออลอย ห้า รูนะคะ ขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ตัวรุ่นเริ่มต้นของ Minor Change เนี่ยคุณพี่จะได้ขอบ สิบเจ็ด นิ้วไปแล้วนะคะ วางเครื่อง สองจุดห้า นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยางดันลอปค่ะคุณพี่คะสภาพหน้ายางก็เดี๋ยวเราไปล้างแล้วเช็คสภาพอีกทีนึง ถ้ามันบาดบวมแตกหรือไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมใช้มิกกี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยพี่ๆจ๋าอยู่ที่ดุลพินิจของพี่ช่างเนาะ ส่วนช่วงล่างคุณพี่ ใบ test ได้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างนิ่งมากแน่นมากแล้วก็เครื่องยนต์ firm มากเลย ใครที่ห่วงในเรื่องของประวัติตัวรถจะตัดต่อมาหรือเปล่ารถเช็คที่มาที่ไปไม่ได้ บอกเลยไม่เจอที่เพชรยนต์ค่ะ รถทุกคันมีที่มาที่ไปตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยคุณพี่เนี่ย อันนี้คือติดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วยังไม่ได้แกะเลยนะคะใบสปอร์ตมีให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวมีให้คุณพี่แล้วดูสี ไม่มีแบบคราบแลกเกอร์หรือว่าสีหยดสีย้อยนะ สีเขาเป็นเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ ดูหลังคาเขา ไม่มีรอยบุบค่ะ แล้วก็เส้นสันตัวรถคุณพี่ คมชัดเป๊ะเลยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถผิวพรรณตัวรถ อันนี้ก็คือเดิมเลยนะ ไม่มีสีแบบว่า fade หรือสีไม่เท่ากันเลยคุณพี่ลองดู จากด้านข้างตรงนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจนเนาะมันโดนแสงพอดีเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ คุณพี่คะมือจับค่ะ ได้เป็นแบบโครเมียมนะ อันนี้ก็คือสภาพแบบโอ้โหดีมากไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นตัวใช้ smart keyless ทั้งสองฝั่งแล้ว ไม่ว่าจะฝั่งคนขับแล้วก็เพิ่มมาข้างคนขับให้ด้วย ในตัวรุ่น Minor Change นะคะพี่ๆคะแล้วไปดูสภาพเบาะภายใน สีภายนอกว่าไม่ได้ล้างแล้วภายในคุณพี่ เบาะกริบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เบาะทรง bucket seat นะ รถจากบริษัทญี่ปุ่นคุณพี่คะดูแลดีมีระเบียบอยู่แล้วสำหรับคนญี่ปุ่นนะ แล้วดูสภาพภายใน เหมือนได้ใหม่ป้ายแดงเลย แท็กเปลี่ยนนะคะ น้ำมันเครื่องจากศูนย์ยังมีอยู่นะ ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆคุณพี่ ดูด้านข้างนะคะ พวกโครงสร้างฝาประตูอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่จะเห็นได้เลย รอยขยับหัวน็อตไม่มีนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบไหม นี่เลยเช็คได้จากพวกบานประตูอะไรอย่างเงี้ย แท็กเปลี่ยนป้ายประวัติศูนย์นะคะ เปลี่ยนเช็คน้ำมันเครื่องเช็คระยะมีอยู่ขนาดนี้คุณพี่ ไม่ต้องกังวลเลยเลขตัวถังเช็คได้เลยนะคะ นี่เลขตัวถังอยู่ตรงนี้ เช็คมาให้แล้วตรงสำเนาเล่มนะ เล่มก็คือภาษีพรบต่อตรงทุกปีนะคะ ไม่มีขาดต่อภาษีให้นะคุณพี่จ๋าแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่ ถ้าเข้าตามเงื่อนไขธนาคารนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพเลยคุณพี่คะเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่สองนิดๆเท่านั้นสำหรับ สี่สิบแปด เดือน ผ่อนได้ยาวสูงสุดนะคะเรทดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาถึง แปดสิบสี่ งวดเลยคุณพี่คะสภาพรถกริบๆแบบนี้ หาได้ที่นี่เลยนะคะ เนี่ยเบาะคนขับไม่พอนะเบาะคนนั่งคุณพี่ สปาล้างให้นะคะ อีกนิดนึงใช้งานได้เลยนะคุณพี่คือรถมันกริบมากๆเลยอ่ะ อันนี้สภาพรถดีมากนะคะ สีเดิมไม่เคยเคาะไม่เคยสาดสีมาใหม่นะคีบ robot มีเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเลยนะสภาพตัวรถก็คือไม่มีผิดรูปนะคะคุณพี่คะแล้วก็ดูแผงประตูด้านข้าง ไม่ใช่รถทำสาธารณะมาแน่นอน ใครที่อยากดูประวัติรถอยากดูสำนงสำเนาอะไรเงี้ย มีให้ครบหมดเลยนะคะ อันนี้คือเช็คประวัติมาเรียบร้อยก่อนเข้าแล้ว และยังไม่พอเดี๋ยวมีตัวรถให้พี่ๆนะ ออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ให้พี่ๆได้อุ่นใจสบายใจกันด้วยดูโครงสร้างตรวจรถได้ แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหมกเม็ดเลยคุณพี่กับมิกกี้เพชรยนต์คุณพี่ออกรถนะคะ ไม่ผิดหวังถูกใจคันต่อไปเนี่ย มาต่อไม่นานแน่นอน และยิ่งแคมรี่นะคุณพี่คะเลือกไม่ผิดคนค่ะ นี่เลย รุ่นครบรอบ หกสิบ ปีสติกเกอร์นะคะ มีให้ครบเนาะ แล้วก็ท่อไอเสียคู่นะคะสำหรับเครื่อง สองจุดห้า มีให้ รุ่นนี้เนี่ยก็เหมาะกับพี่ๆที่อยากได้เครื่องแรง เครื่องยนต์สันดาปใช้งานไปได้ยาวๆนะคะ ไม่ต้องไปดูแลอะไรจุกจิกเหมือนไฮบริด ถ้าพี่ดูว่าแบบเป็นกังวลในเรื่องของตัวไฮบริดเนาะ ในรุ่นก่อน Minor Change หรือก่อนปี สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า เนี่ยยังมีเครื่องยนต์สันดาปให้เลือกอยู่ อย่างเช่นคันนี้นะคะคุณพี่คะเลือกคัดมาให้แล้วแบบเกรด A ตอง A เลยพี่ๆ เครื่องมือแม่แรง มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็พวกเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบนะ นี่ด้านล่าง ไม่มีแช่น้ำนะคะ จมน้ำน้ำท่วมมาก่อนแน่นอนนะคุณพี่ ยางอะไหล่มีให้ครบนะคะ ใครที่สนใจคันนี้คุณพี่หายจากป้ายแดงไปเยอะเหมือนกันนะ หายไปเยอะมากๆนะคะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณพี่สำหรับราคาตอนนี้จาก หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แล้วต้องถ้าออกเป็นสีขาวมุกเนี่ย ในป้ายแดงคุณพี่ต้องเพิ่มอีก สองหมื่น วันนี้คุณพี่จัดไปเลยแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับเลขไมล์ที่เฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่ได้สูงอย่างที่คิดเลยนะ และที่ไม่ต้องกังวลเลยคือรถมันเดิม ประวัติศูนย์เดิมเลยคุณพี่ แล้วล้อแม็กนะคะ สภาพสมบูรณ์ ทุกล้อเลยคุณพี่ไม่มีแม็กดุ้งแม็กแตก ตัวนี้เนี่ยคุณพี่คะเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ ที่มันดูแลง่ายเนาะ แล้วก็เป็นรถที่ขึ้นชื่อเลยว่าอะไหล่เนี่ยถูกหาง่าย อะไหล่เทียบเชียงกงเยอะมาก ถ้าพี่ๆอยาก save cost มากกว่าเข้าศูนย์นะคะ หรือจะเข้าศูนย์ตรงค่าดูแลค่า maintenance ก็ไม่แพงเหมือนรถยุโรป แต่คุณพี่ได้รถ body size ใหญ่นะคะ ที่ขับทางไกลก็นั่งสบาย และขับทางใกล้คุณพี่ก็ได้สิ่งอำนวยความสะดวกครบเนาะ ความปลอดภัยมาครบนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปสตาร์ทรถให้ดูนะพี่ๆจ๋า ในออปชันด้านในเนี่ยมาดูกันต่อ โครงสร้างนะคะ นี่พวกหัวนงหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ย เห็นชัดเจนเลยนะคะ ขอบประตูนอกในไม่มีคราบสีพ่นสีมาใหม่นะคุณพี่จ๋า กระจกออโต้ให้ทั้งสี่บานเนาะ กระจกปรับไฟฟ้ามองข้างได้ เบาะคนขับปรับได้แปดทิศทางนะคะ แล้วก็มีปุ่มดันหลังให้ด้วย push start อยู่ทางขวามือ สตาร์ทรถแล้วมาดูรถไปพร้อมๆกันเลย มา ถึงด้านในแล้วคุณพี่ นี่เลยเห็นไหมคะ สตาร์ททีเดียวอยู่ ลองมาดูซิ มีไฟโชว์อะไรไหม เอาแบบเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างเนี่ยแหละ จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ ระบบเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติหรือเปล่า หน้าจอดูได้เลยคุณพี่ ไฟเนี่ยสัญลักษณ์เตือนไฟนะคะ นี่ไฟออโต้เนาะ อันนี้เบรกมือนะคะ แล้วก็คาด belt แค่นั้น นอกนั้นก็เตือนปิดประตูมา มาลองปิดกัน นี่ ไม่มีไฟโชว์นะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เลย เดินรอบปกติคุณพี่ทำงานเต็มสูบนะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว และตัวนี้ไฟด้านบนเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย ช่องเก็บแว่นมีนะคะสำหรับตัวที่ไม่ใช่สลูปนะคุณพี่ ไฟด้านบนเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ จากที่เป็นไฟ warm light อันนี้ก็คือตอบโจทย์สาวๆมากๆเลยนะ กลัวแต่งหน้าส้มนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ให้หมดแล้วนะพี่ๆ แล้วก็รวมไปถึงหน้าจอเนี่ย หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ มีกล้องถอยให้ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับนะคุณพี่ ยิ่งตอนกลางคืนก็คือชัดแจ๋วเลยนะคะ แอร์แยกปรับ dual zone ซ้ายขวา แล้วก็ที่บอกว่าแท็กเปลี่ยนเนี่ย นี่เลยค่ะ มีแท็กการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องการเช็คระยะเช็ครอบถัดไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโล ตอนนี้รถมัน หนึ่งแสนแปดพัน กิโล เพิ่งไปเช็คระยะมาด้วยพี่ๆ ว้าวมากนะคะ เพิ่งไปเช็คระยะมาพวก warranty รถใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ ห้า ปีเลยนะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบ กุญแจสำรอง มีให้ครบนะคะ ลองมาดูเครื่องยนต์กัน ผ่อนเบาๆนะคุณพี่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็ออกคนเดียวได้แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้ว หรืออยากจะผ่อนเบาขนาดนี้นะคะ ก็ผ่อนได้คุณพี่เลือกได้ตามใจเลย ลองปรึกษารายละเอียดสอบถามกันได้ มีผ่อนสั้นสุดกับดอกเบี้ยถูกๆแค่สองนิดๆเนี่ยได้ที่ สามสิบหก เดือนด้วยระยะสั้นนะ หรืออยากจะผ่อนยาวไปถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ คุณพี่ก็มีให้เช่นเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะ เดินรอบอยู่ ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะคะ คุณพี่จ๋าแล้วก็ในพวกของเรื่องคราบน้ำมันสาดกระเด็นอะไรเงี้ยฝาดานน้ำผงไม่มีแน่นอน เครื่องยนต์โตโยต้าสบายใจหายห่วงนะคะ อยู่คู่คนไทยมานานแล้วเนาะไม่ว่าจะรุ่นไหนคุณพี่ขับไปเถอะวิ่งไกลวิ่งใกล้นะคะ วิ่งดีวิ่งได้ล้านโลเลยนะ พวกโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะ ขอบมุมนี่โลโก้ตัว R ตัว L ปีกข้างซ้ายขวาอยู่ครบนะคะ เบ้าโช้คสภาพสมบูรณ์ คันหน้าอาจจะสังเกตยากนะคะ แต่ว่าเห็นได้ง่ายๆเลยเนี่ยไฟหน้าไม่มีเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ตรงนี้คานไม่มีผิดรูปนะคุณพี่ แบตเตอรี่ พี หกแปด ด้วย กล้องแอร์เดี๋ยวเช็คให้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเรียกได้ว่าล้างแล้วพร้อมตั้งขายเลยคันนี้ เพราะว่าเขาเพิ่งไป maintenance มานะคะที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะ ตอนนี้ลดแค่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเท่านั้นคุณพี่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จ่ายนะคะ เบากว่ารถป้ายแดงเยอะและยังได้รถที่กิฟเป็นน้องๆเลยนะคุณพี่จ๋าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะ อย่าปล่อยให้รถสวยๆแบบนี้หลุดมือนะคะ รีบติดต่อเลยวันนี้อัปเดตเข้าใหม่นะคะ เป็นที่แรกเลยนะพี่ๆคะถ้าเห็นแล้วอย่าปล่อยให้น้องหลุดมือค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ